Conversations with God and Uncommon Dialogue Book 3 สนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่ม 3 EP 20 บทที่ 4 หน้า 107 ถึง 112 ความคิดเบื้องหลังความคิด เธอเลือกอะไร เธอเลือกอะไร เธอจะเลือกอะไร ฉันจะถามเธอด้วยคำถามนี้เสมอ จักรวาลจะไต่ถามเธออย่างนี้ไปตลอด เพราะมันไม่รู้อะไรนอกจากจะเอออไปกับความฝักใฝ่และความปรารถนาแรงกล้าของเธอ ซึ่งจริงๆ มันก็ทำอย่างนั้นอยู่ทุกขณะทุกวัน ความต่างระหว่างเธอกับฉันคือ เธอไม่ได้ตระหนักรู้เรื่องนี้ แต่ฉันตระหนัก บอกหน่อยได้ไหมครับว่า ญาติพี่น้อง รวมถึงคนที่ผมรัก จะมารอเจอผมหลังจากที่ผมตาย เพื่ออธิบายให้ผมเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร เรื่องนี้จริงหรือเปล่าครับ แล้วผมจะได้กลับไปอยู่ร่วมกันกับคนที่จากไปก่อนไหม เราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดโดยไม่ต้องจากกันอีกได้หรือเปล่าครับ เธอจะเลือกอะไร เธอจะเลือกให้เป็นแบบนั้นใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นมันจะเป็นไปตามนั้น ได้ครับ แต่ผมสับสนน่ะ ท่านน่ะกำลังบอกว่า เราทุกคนมีเจตจำนงอิสระ และเจตจำนงนี้ก็จะมีอยู่ต่อไปถึงแม้เราจะตายไปแล้ว อย่างนั้นใช่ไหมครับ ใช่ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอะครับ เจตจำนงของคนที่ผมรักก็ต้องเหมือนกับของผม ต้องมีความคิดและความปรารถนาแบบเดียวกับผม ไม่งั้นพวกเขาก็จะไม่มาอยู่กับผมหลังจากที่ผมตายอะครับ อีกอย่างก็คือ ถ้าผมอยากอยู่กับพวกเขาไปตลอด แต่ทางฝั่งโน้นอยากจะก้าวไปอีกขั้น แล้วมันจะออกมารูปไหนล่ะครับทีเนี้ย อาจมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากมีประสบการณ์ในระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง อันนี้ใช้ตามคำที่ท่านบอกนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วจะเป็นยังไงล่ะครับ ไม่มีอะไรในเอกภพนี้ที่ขัดแย้งกันเอง มีแต่ ที่ดูเหมือน ขัดแย้งกัน แต่เอาเข้าจริง มันก็ไม่ได้แย้งอะไรกัน ถ้าเกิดสถานการณ์อย่างที่เธอบอก ซึ่งเป็นคำถามที่ดีมากนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เธอทั้งสองฝ่าย จะได้รับสิ่งที่ตัวเองเลือกทั้งคู่ ทั้งสองฝ่ายหรอครับ ทั้งสองฝ่าย อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า มันจะออกมารูปนั้นได้ยังไงครับ แน่นอน แล้วมันออกมารูปนั้นได้ยังไงครับ เธอมองพระเจ้ายังไงล่ะ คิดว่า ฉันอยู่ที่เดียว ที่เดียวเท่านั้นอย่างนั้นใช่ไหม ก็เปล่านะครับ ผมคิดว่าท่านอยู่ทุกที่พร้อมกัน ผมเชื่อว่าพระเจ้าปรากฏในทุกหนทุกแห่งครับ ถูกต้อง ไม่มีที่ไหนที่ไม่มีฉัน ไม่มีสิ่งใดที่ไม่ใช่พระเจ้า เข้าใจตรงนี้ไหม คิดว่าเข้าใจครับ ดี แล้วทำไมถึงคิดว่าตัวเองจะต่างไปจากนี้ ก็เพราะท่านเป็นพระเจ้า ส่วนผมเป็นแค่มนุษย์ครับ เห็นเลยว่า เรายังไปไม่พ้นเรื่อง ก็แค่มนุษย์ ก็ได้ครับ จะได้คุยกันรู้เรื่อง พูดอย่างนี้ก็ได้ว่า ผมก็เป็นพระเจ้าเหมือนกัน หรืออย่างน้อยก็ประกอบขึ้นจากองค์ประกอบเดียวกับพระเจ้า ถ้าตามนี้ท่านกำลังบอกผมว่า ตัวผมอยู่ได้ทุกที่ทุกเวลาเหมือนกันใช่ไหมครับ ขึ้นกับว่า ดวงจิตนั้นเลือกจะยึดสิ่งใดไว้ในความเป็นจริงของตัวเอง ในภพที่เธอเรียกว่าโลกวิญญาณ อะไรที่เธอสามารถนึกคิดจินตนาการ เธอย่อมมีประสบการณ์ถึงมันได้ เช่นตอนนี้ เธออยากมีประสบการณ์ว่า ตัวเองเป็นวิญญาณดวงหนึ่ง ซึ่งอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ในเวลาหนึ่ง เธอก็จะได้รับประสบการณ์แบบนี้ไป แต่ถ้าอยากมีประสบการณ์ว่าเป็นจิตวิญญาณที่ไพศาลกว่านั้น อยู่ได้หลายที่ในเวลาเดียว เธอก็ทำได้เหมือนกัน จริงๆแล้ว เธอสามารถมีประสบการณ์ว่าตัวเองเป็นจิตวิญญาณซึ่งอยู่ที่ไหน เวลาไหนก็ได้ตามใจอยาก นั่นก็เพราะความจริงคือ ทั้งหมดมีเพียงเวลาเดียวและสถานที่เดียว แล้วเธอก็อยู่ในนั้นทั้งหมด ตลอดมาและตลอดไป ฉะนั้น เธอจะมีประสบการณ์ถึงส่วนใดหรือหลายๆส่วนในนั้นได้ตามใจ ณเวลาใดก็ได้ที่เธอเลือก แล้วถ้าผมอยากให้ญาติพี่น้องอยู่กับผม แต่มีหนึ่งในนั้นอยากเป็นส่วนหนึ่งของบูรณภาพ ซึ่งอยู่ที่ไหนสักที่ แล้วมันจะยังไงล่ะครับทีเนี้ย เป็นไปไม่ได้ที่เธอและญาติพี่น้องจะไม่ต้องการสิ่งเดียวกัน ทั้งเธอและฉัน ญาติพี่น้องของเธอและฉัน เราทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียว และไม่มีอะไรต่างกัน เธอปรารถนาสิ่งใด ฉันปรารถนาสิ่งนั้น เพราะเธอคือตัวฉันที่แสดงประสบการณ์ที่เรียกว่าความปรารถนาออกมา ฉะนั้น สิ่งใดที่เธอปรารถนา สิ่งนั้นฉันปรารถนาเช่นกัน ญาติพี่น้องของเธอและฉันก็เป็นหนึ่งเดียว ฉะนั้นสิ่งใดที่ฉันปรารถนา พวกเขาก็กำลังปรารถนาไม่ต่างกัน ที่สุดแล้ว คือเธอปรารถนาสิ่งใด ญาติพี่น้องของเธอก็กำลังปรารถนาสิ่งนั้นด้วยเหมือนกัน เป็นความจริงเช่นนั้นว่า บนโลกนี้ เธอทุกคนต่างปรารถนาสิ่งเดียวกัน เธอปรารถนาสันติสุข ความเจริญ ความเบิกบาน ความสำเร็จ เธออยากได้รับความพึงพอใจ และได้แสดงความเป็นตัวเองออกมาในการทำงาน อยากมีความรักในชีวิต มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พวกเธอทั้งหมด ล้วนฝันใฝ่ เรื่องเดียวกัน เธอคิดว่า นี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือ ไม่ใช่หรอก มันคือวิถีทางที่ชีวิตเป็นไปต่างหาก แล้วฉันก็อธิบายเรื่องนี้ให้เธอฟังอยู่ตอนนี้ไง แต่เรื่องเดียวที่วิถีทางบนโลกต่างจากความเป็นไปในโลกวิญญาณก็คือ แม้เธอทุกคนปรารถนาสิ่งเดียวกัน แต่เธอก็คิดเห็นไม่เหมือนกัน ว่าจะได้รับสิ่งนั้นด้วยวิธีไหน ก็เลย มุ่งไปคนละทิศละทางเพื่อเสาะหา สิ่งเดียวกัน แนวคิดที่ต่างกันนี้ ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ต่างกัน เราอาจเรียกแนวคิดพวกนี้ว่าเป็น ความคิดเบื้องหลังความคิด ซึ่งเคยพูดให้ฟังไปแล้ว ใช่ครับ ในเล่มหนึ่งครับ ความคิดที่เธอหลายคนมีเหมือนกันคือ แนวคิดเกี่ยวกับ ความขาดแคลน ว่าสิ่งต่างๆมีไม่พอ คนจำนวนมาก เชื่อจากก้นบึ้งของหัวใจว่า อะไรก็มีไม่พอทั้งนั้น ไม่ว่าอะไรก็ไม่เคยมีพอ มีความรักไม่พอ เงินทองใช้สอยไม่พอ อาหารการกินไม่พอ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็ไม่พอ ที่อยู่อาศัยก็ไม่พอ เวลาก็ไม่พอ แนวคิดดีๆก็ไม่พอ และก็แน่นอนว่า เธอมีร่างไม่พอให้ใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการ ความคิดเบื้องหลังนี้ ทำให้เธอ ใช้กลวิธีและชั้นเชิงทุกรูปแบบ เพื่อให้ได้รับสิ่งที่ตัวเองคิดว่า มีไม่พอนี้ ซึ่งเป็นวิธีการ ที่เธอจะเลิกใช้ทันทีที่ตระหนักขึ้นมาว่า มันมีพอสำหรับทุกคน ไม่ว่าสิ่งที่เธอปรารถนาอยู่นั้นเป็นอะไร ในภพที่เธอเรียกว่าสวรรค์นั้น แนวคิดเรื่องความไม่พอจะหายไป เพราะเธอรู้ว่าตัวเธอและสิ่งใดๆที่เธอปรารถนานั้น ไม่ได้แยกจากกัน เธอจะรู้กระทั่งว่า มีตัวเธอมากกว่าที่คิดซะอีก จะตระหนักว่า ตัวเองอยู่ได้มากกว่าหนึ่งแห่ง ในเวลาใดก็ได้ จึงไม่มีเหตุผล ที่จะไม่ต้องการสิ่งเดียวกับที่ญาติพี่น้องของเธอต้องการ ไม่เลือกอย่างเดียวกับที่พวกเขาเลือก ถ้าเขาอยากให้เธออยู่ใกล้ๆในเวลาที่เขาตาย แค่กระแสความคิดนั้นก็ทำให้เธอไปอยู่ใกล้ๆเขาทันที แล้วก็ไม่มีเหตุผลที่เธอจะต้องรีบไปรีบกลับด้วยนะ เพราะการอยู่กับเขา ไม่ได้เบียดบังส่วนใดที่เธอกำลังทำอยู่ทั้งสิ้น สภาวะที่ไม่มีเหตุต้องปฏิเสธนี้ คือสภาวะที่ฉันเป็นอยู่ตลอดกาล เธอเคยได้ยินคำว่า พระเจ้าไม่เคยปฏิเสธอะไรทั้งนั้น มาก่อนแล้ว ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ฉัน ให้ทุกอย่างตามที่ทุกคนต้องการโดยไม่ผิดเพี้ยนเสมอ เหมือนที่ทำมาตั้งแต่ปฐมกาล ท่านให้ทุกอย่างตามที่ทุกคนต้องการโดยไม่ผิดเพี้ยน ไม่ว่า จะเวลาไหน อย่างนั้นจริงๆหรอครับ ใช่แล้ว ชีวิตเธอคือภาพสะท้อนของสิ่งที่เธอปรารถนา และภาพสะท้อนความเชื่อว่า เธอจะได้รับสิ่งที่ปรารถนาหรือไม่อย่างไร ฉัน ไม่อาจให้สิ่งที่เธอไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้รับ ไม่ว่าเธอจะต้องการมันมากแค่ไหน เพราะฉัน จะไม่ละเมิดความคิดที่เธอมีต่อสิ่งนั้น นี่คือกฎ การเชื่อว่าตัวเอง ไม่สามารถมีสิ่งใด ก็เท่ากับว่า เธอไม่ได้ปรารถนาสิ่งนั้น เพราะมัน จะให้ผลแบบเดียวกัน แต่บนโลกอะครับ บนโลกเราไม่มีทางได้ทุกอย่างที่ปรารถนา เช่น อยู่สองที่ในเวลาเดียวกัน แล้วก็มีอะไรอีกหลายอย่างที่เราปรารถนาแต่ไม่มีทางได้มา เพราะเราทุกคนมีข้อจำกัดอยู่มากนะครับ ฉันรู้ ว่าเธอเข้าใจแบบนั้น ฝากกดถูกใจ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง เอ๊กมีสุขทุกนาทีด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปค่ะ สนใจคุยกันรู้จักกันเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปที่ Facebook Fanpage มีอินมี กับพี่เอ๊กมีสุขทุกนาที วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ